อุ้ย
เลย
สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนระเบิด Official ค่ะ
พี่หมอนก็ส่งสัญญาณเนี่ยจักหน่อยไหมเนาะ
เราไม่รู้ว่ามันใกล้ฮอดแล้ว
เออ
เราม่วน
เราเห็นแต่ทางออกเราไม่เจอทางเข้าน่ะ เราก็เลยพากันลูดออกมาเลยค่ะ
เราเจอป้ายทางออกแล้วก็หมุนเข้ามาเลย
เออ
อ๋อเข้าฝั่งนู้นใช่ไหมไม่เข้ากับเขา
ใช่เข้าทางออก
ไม่เข้ากับเขานั่นแล้วก็พ่อน
เขาบอกว่าเขาไม่ถือทาง ก็ไม่ใช่คนพื้นที่อะค่ะ ก็เลยเข้าไม่ถือค่ะ
มาทางลิงเยอะๆใช่ไหมมาเขาอันนั้นอะไรแบบว่าป้อมอะไรใช่ไหม
เออ แมน ใช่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 
ป้อมที่ลิงรบกันเห็นไหม
เออพากันโซกันอยู่ จนว่าพ่อเอกว่า อันเขาเจ้าว่าเขาบ่ถือมองอันเดี๋ยวกับหมู่เจ้าเป็นไทยเดียวกันบ่อยู่นี่ว่า เปิดกระจกออกช็อตฟีลมากเลยจื้อหน้าพระเอกว่าได้บ่
เบิดแล้วเด้อค่ะขออนุญาตพี่น้องเนี่ย
ของลิงรบกัน
เออ
เห็นไหมลิงรบกันอ่ะ
เออ
มันไม่ใช่มันเป็น
ลิงป้าปางสามยอดกับอันลิงอันนั้นแม่นบ่
เบื้องหลังลิงลบกันแล้ว
ไม่งั้นหน่อยว่านี่เด้ตัวหนึ่งอยู่เทิงรถนี่เด้เอาลงไปปล่อย
มันบ่บินแล้วเด้เดี๋ยวนี้ มันบ่บินแล้วเด้เดี๋ยวนี้นกมันยางหรอ
มาสวัสดีค่ะ
บ่
เดี๋ยวเบิ่งติล่ะ มันบ่บินได้ล่ะมันว่าสิไปตามมันมันก็สิย่างหนี
อ้าว เห็นแต่พี่ศพ
นมใหญ่กว่าเฮาอีก
นมโพนมโพ
ใส่แนวเสือในนั่น
อุ้ย
เออ
ให้แม่ซื้อ
สาวออกของสันไปใส่บอ
ว่ามีคนไผ เป็นแม่ยาแม่ยิ่งนั่น
โหมันขึ้นใหญ่กว่าบางคนเหมือนกันนะ
ว้าย
อ้าว
เสือในบ่ใส่
ออกฮอนวืดวาดวืดวาดบัดหนึ่งเด้
คือบ่ใส่เสื้อใน
ตัวซ้ำพี่หมอนเนี่ย
กระสัง
อุ้ย
ของเขาอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา
มีแต่หัว
มันมีเตาหัว
อุ้ย
<laughs> เอาสิ ได้หัวอยู่ตลอดเวลา
จะเอาไปปล่อยเป็นเพื่อนลิงเลย
ฮะ โอ้ย
ผู้ใดปล่อยพรุ่งนี้เลิกตี 2ข่าวมา
ไม่
ตี
ได้
เอา
สองครับตีสอง
จ้าเล่นเร็วตี
ฟังมาเด้อค่ะตีสองค่ะพี่น้องนะคะ
2 เตยละตี 1มันบ่
แม่นครับ
จบตี 2
ตีสองนะครับตีสองเลย
ตีสองเขาก็สิจบเกมกันไปเลย
2 ทุ่มถึงตีสองนะครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อบัตร160นะครับ
เออนั่นบัตร160 เอง
ลักบัตรพ่อเอกมาขายนะ
เรามีบัตรวันที่30มาจำหน่ายด้วยนะคะพี่น้องนะคะ
บัตรเท่าไหร่ครับ
120 บาทค่ะ
120 บาทเนาะ
หรือว่า120เองนะคะ มีหางบัตรให้ลุ้นรางวัล10,000 คะแนนด้วยนะคะ
ป้าด
สกาวเดือนจัดไปแล้วหนึ่งบัตร
รุ่นงั้นรุ่น
ไปรุ่น <laughs>
<laughs>
แต่ว่าผู้ใดอยากเขานะกะมาเอาไปเขา
เอาบัตรก่อน
แต่ว่าเอาหางบัตรไปแต่
บัตรเข้างาน20 บาทเขามาก่อนเสีย20แล้วก็เข้าไปดูหมอลำอีก160
อันนี้ อ๋อเป็น108
งานพี่น้องเด้อ
ขอแบงค์ 20ไปทอนด้วยจ้า
เตรียมมา 200ก็ได้
อือฮึ
ซื้อน้ำอีก20
ค่ะ
แบงค์เช้าบ่มีสติ๊กเกอร์
เอาไม่
ให้หมอลำอีก
สติ๊กเกอร์อยู่ข้างไหนล่ะ
<laughs> หมดเป็นหมื่น <laughs> ก็ได้อยู่นะ
เย็นเย็น เย็นเย็น
ไอตีมหมอลำเริ่มแน่
ติบตับตับหมอลำนะคะ
เออ
จื่อหน้าหมอลำให้ได้ด้วยนะคะพี่น้องจื่อไว้จื่อไว้
พอไปไหมวันที่30ไปได้
อุ้ยไม่ไปแต่ว่าลาพักร้อนแล้วค่ะโอเค
ไหนพี่ มีอะไรให้ผมเชื่อไหม
ป้าเฮา
ไอ้กี้ขโมยหวีแม่
เออ อันนี้มันบ่แม่นหวีเด้พี่น้องหวี เพราะว่ามันใหญ่ซะเหลือเกินนะฮะ
ใหญ่ใหญ่
อืม
อุ้ย
อุ้ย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  โวยวายหยังจี เออ กัดเฉียวยุ่มดากอยู่ว่าซั่น
เย็นเย็นลูกเย็นเย็น
<laughs>
มาแล้ว
กัดแช่วแล้วก็หยุมดักเอาขึ้นแน่นั่น
กัดแก้วแล้วก็หยุ่มด่างอะไรขึ้นไปโถโหลเมื่อกี้
เออ
เอา เป็นแม่นาคบอก
ฮะ
บักนาวเฮีย
เอออันนี้มันเป็นบักนาว สารสม <laughs>
สมคือกันอยู่ได้อยู่
เออ
หมอ หมอมันขึ้นไปทั้งเทิงนะ
พี่หมอเอาให้พี่หมอ
พี่หมอไฟ แม่ออก แม่หน่อยออก
นี่แม่แม่ <laughs>
ฮะ
เอา
พี่กล้าไล่แม่หน่อยออกบอก
สมเนื้ออยู่นี่เอ้าเห็นไหม
โอ้
อย่าเลยนะสม
เหลือสองเนื้อ เดี๋ยว
ว่าไหนเนี่ยมันติสมอยู่ได้หนีเด้
ยังว่า
ปะ
ปลาเฮา แล้วก็จะเดินไปเวทีอีก2 กิโลนะคะ
เข้าไกลหรอก
พอดีย่อยพอดีนะคะ ประชด
ไม่ไกลหรอกประมาณ
800 โล
ป
800 เมตร
ปาดสมงัวพะนา
แม่หน่อยเป็นผู้ปั่นพ่อเอกเป็นผู้คันอุ้งอิงเป็นผู้
คุณ
เป็นครั้ง
กิน
เออเลิศ
แรกในการกินมัทฉะ
ใช่ไหม
อร่อยไหมคะลูกอร่อย <laughs> น่าอร่อยไหม
แซ่บบ่ อร่อยคือเป็นแบบนั้น
เที่ยว
อร่อยคือเป็นแบบนั้น
อร่อย เป็นการกินมัทฉะที่อร่อยมากนะฮะ
มัทฉะในเซเว่นเด้อ
มัทฉะที่บ่ใส่น้ำตาลบ่ใส่นม
อร่อยมาก เออมัทฉะเพียว
เซเว่นเด้ออร่อยมากเด้อแนะนำที่แบบเป็นขวดอ่ะที่แบบเป็นขวดอ่ะไอ้ที่มันจะเป็นแก้วเหมือนแก้วกาแฟแล้วเป็นขวด
เที่ยวมัทฉะ นี่เขาบ่ให้
มัทฉะแฟนพี่หมอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นั่นเด้อ
มัทฉะเพียว
อร่อยมาก
กากา
ไม่แล้วทำไมคน อ่านเคยถามพี่เพียวว่าทำไมตั้งชื่อให้มันแตกต่างจากชีวิตจริงมากเลย
เออ
ทำไม
คนซื้อบิ๊กก็สิแบบว่าพูดจอยๆหน่อยๆ
อ่า ตรงข้ามกันเหมือนมันเป็นเครสไหม
แต่ที่นี่ไอ้เพียวตั้งซื้อเพียวก็เห็นแต่เพียวเลย
เออ เออ
มีแต่ตึงออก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 
ผสมโซดา ก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งที่นี่อร่อยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเลย
ราคาถูกย่อมเยา
ค่ะ ถ้าฟรีจะอร่อยมากเลยค่ะพ่อขาว้ายเสียงในหัวมันดังเกิน ขอโทษค่ะ นั่นโอ้ย
ของพี่แลนเร็วค่ะได้ยื่นกันอยู่หรอบอกเนื้อ
เออ
ว่าของพี่แลนเร็วค่ะ
แม่ครับเวทีอยู่ครับ
แลนเลย
หมู่บ้านนี้เราไปกินอันนั้นฟรีเด้
พี่น้องมาเด้อ
ขนมครก
บ่มีดอกพ่อเขาเจ้าจับไปเบิดละ
นี่
ฮะ
นี่เด็
<laughs> ตอนนี้เดี๋ยววันนี้
อันนี้กับแม่ลิง
พญาลิง
อุ้ยไม่เป็นไรก็ดูลิงตัวนี้ไปก่อนนะ
แมรี่
ถ้าลาวเป็นลิงแม่เป็น
พญาลิง
เออ
แม่ก็เป็นแม่ลิงเด้ว่าสันคือท่านแต่ว่าหน่อยๆ
เออ
ทุกเมื่อเดี๋ยวมันท่านแม่บ้าล่ะ
<chuckles>
โอเคครับพี่น้องแรงอย่าลืมมาให้กำลังใจด้วยครับบัตรหน้างาน100
ป้าทรงพระไงคุบมากเลยนะคะ
ทรงพระไงคุบอีกแล้วอ่ะ
มากเลยนะคะ
เออ เราต้องบีบดังไว้นะ
ที่งานฤดูหนาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ
ที่อาบน้ำไหม
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้อง
อุ๊ย
พอกันไหมครับ
มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะจี้
อยู่ในโรงเรียน
เออ เราจะโตนสระนะคะ เอา
ป้าถอดตัวแต่ว่ามันทรงพระไงมากเลยนะไป
เออ
มาใส่แมส
ทรงพระไงมากเลย ไปแม่ เอาเขามาให้เขา
แมนเพิ่นให้มาจอดพี่ล่ะ
ว่ามันจะออกไปได้ เออ อาจจะช่องโลกหมุนนะพี่น้อง
วันนี้มีโรงหนังด้วยนะ เนี่ยหนังแบบเนี่ยเห็นบ้าเนี่ยโรงสังกะสีนะ
เอา นั่ง
มีโรงหนัง
ฮะ <laughs> จ้าแม่หน่อยว่ายน้ำแล้วนะคะ นี่มาถ่ายแต่เมื่อเช้า
สมัยก่อนไหม ดูฟรีผมถือว่าเบิ่งอยู่
มาไหมยังมือแรงจ้าแม่
ชมฟรีชมฟรีสองเรื่อง
มือเสาหมอลำนอน
<chuckles>
อ๋อมือเสามาทำบุญ
อ๋อ
มือเสาแม่มา
อ๋อ
แต่ใช้ออกเทปนี้ดีว่ะ แต่เป็นเครื่องแบบนี้ดี
ปาด อุ๊ย ค่ะสวัสดีค่ะแม่ <laughs> ค่ะ
ที่นี้จาก
<chuckles>
สวัสดีครับแม่
ปาดรถแหม่สมัยเก่าคัก ปาด เออ FC แฟนคลับเสื้อตัวได้ไหมคะ หาแต่ของฟรี
ครับขอบคุณลุก คนลุกเลยเนี่ย
อ้าวเพลงอีหยังอ่ะ อ้าวได้หยังกิน เออ โอ้ย ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อ <chuckles> เอา <chuckles>
เออ
เออ ไปเฮา
บ่ได้กินเลย
อุ้ย
อันนี้
มันติดเรียกไหมนี่
ที่ห้องทองนี่ล่ะ
แปลง
งานของหลายหลายงานยากจนบ่สูน
พี่
นี่ยากบ่เนี่ย
ไปทางไหน ทางพี่ ทางพุ่น ทางพี่
แล้วดูหนังไหมแม่แก้มเนี่ย
ฮะ
ไหนอ่ะ
ขายสองเรื่องควบ โอ้ยแหม่รถแหม่
กินซีซอง
ใช่ไหม
รอบที่สอง ไปกินข้าวก่อน
โอ้หนังกลางแปลงแหม่ คือเลิศแท้ เราแอบมาดูหนังกลางแปลงกันไหม
นี่เขาทางนี้ไป
อือ
อ้อมไปทางนี้ค่ะ
เขาพี่
เอ้า
ไปทาง
จากเราสิพาตุกข่อยไปไส
ขอโทษครับนึกว่าจะล้อครับ
ขอโทษค่ะ
ก็เห็นเลยบอก คือว่าเงินเราเสีย
เอ้ายังได้วางซั่น
เออ บอกเคยบอกอยู่
เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาพ้อกันค่ะพี่น้อง งานเทศกาล หน้าหนาวค่ะพี่น้องนะคะ เทศกาลฤดูหนาวนะคะ
เนี่ย อันน้องคนโตน้อยๆออกมาแล้วนี่จ้ะ
อยู่โรงเรียน พิบูลวิทยานะคะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะอุ๊ยเป็นตาแซ่บแท้
สวัสดีครับ
แก้ปัญหา